โอ้ย รอบนี้นี่ สั่งของมาหลายอย่างเลย มียาสีฟันแอตตาแซน เลอฟ้า สบู่สมุนไพรชิ่งหลิง สีเหลืองนี่ สูตรถูตู่ สีฟ้านี่สูตรหน้าใส อืม อาหารเสริมสำหรับพืชบุญมามิกฟอร์ด โปรตีนพืชฟาสโก โอ้บำรุงรากลำต้น โอ้ หลายอย่าง ที่สำคัญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวีวันเฮิบ อืมเซ็ตข่อยแท้เจ้ามื้อแลงนี่
โอ้ ครับ อันใดเกาะ อ๋อเอออยู่ซอยเดียวกันกับพญามอนนี่แหละ ครับเออไปผู้เดียว เออเออ โอ้ ข้าวสารอัน ไปเอาอยู่โรงสีตัว ออกไปพร้อมกัน ครับครับถ่ายอยู่เฮียนนี่แหละ ครับ เออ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 
เอ้า เจ้าสิไปไสล่ะเฒ่า
ก็ไปน้ำรถเหมาเพิ่นแต่แล้ว
เว้ย เจ้าคือว่าจังซั่น เอ้า นั่งลงคุยกันมันจบเจือเบิ่งดู เจ้าสิไปได้จังใด ลูกสิอยู่กับไผ ข่อยสิอยู่กับไผ
มันบ่ไปบ่ได้ ลำพังซ้ำนี่มันสิเอาครอบครัวรอดอยู่บ่เฒ่า ซ้ำเงินเดือนเจ้าซ้ำนี่มันสิเลี้ยงครอบครัวกุ้มอยู่บ่เฒ่า เงินเดือนเจ้า ซ้ำนี่ เราหนี้ค่านั่นค่านี่ เทิงหนี้ธกส
อืม
ในอสม ในเงินล้าน มื้อเช้าอสมจำปี มาทวงข่อยแต่เช้าๆเทิงร้านค้าพญาศูนย์อีกปะโถ
ไม่ เจ้าคือมาเป็นหนี้ทั่วทิศทั่วแดนแท้บ่แม่นหนี้ค่าเราบ่เจ้า
จังไดก็ต้องไป
บ่ข่อยบ่ให้ไป จังได้ข่อยก็บ่ให้ไป
เป็นหยังคือสิบ่ให้ไป
เฮ้ย สิไปจังไดคันแม่นเจ้าไป ครอบครัวก็บ่เป็นครอบครัวตัวเนาะ ลูกก็ขาดพ่อ ไผสิเลี้ยงลูกซอยข่อย
หูย จังไดก็ต้องไป
ข่อยบ่ให้ไป จังได้ข่อยก็บ่ให้ไป
ก็ต้องไปตัวเนาะหาเงินมาจุนเจือครอบครัวมาซื้อนั่นซื้อนี่นี่เลือฟ้ามาหาซื้อแนวเจ้ามักนี่
โอ้ยเฒ่า ข่อยก็เข้าใจอยู่ ว่าเจ้าหันต้องไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน แต่ว่า เจ้าจำได้บ่ เจ้าบอกกับข่อยว่าทุกข์สุขเราจะอยู่ร่วมกัน ไผเป็นคนเว้า
ไปนั่นล่ะเฒ่า
นั่น
แต่ว่า มื้อนี้วันหยังเอา
วันอาทิตย์
ถูกต้องแล้ว
โอ้ วาย ทุกวันศุกร์
เออ ศุกร์หน้าข่อยก็มาดอกเฒ่า แต่ว่า มื้อนี้วันอาทิตย์ให้ข่อยไปเฮ็ดงานซะก่อนเด้อเฒ่า
เฮ้ยปอบทางผัวเอ้ย
นั่นล่ะ